นี่เธอมีงานวิจัยนะ เกี่ยวกับ smoking คือคนสูบบุหรี่กับการหายของแผล เขาบอกว่าถ้าเขาจะต้องผ่าตัดสมมุติคุณหมอต่างประเทศนะ เขาจะให้คนไข้ของเขางดสูบบุหรี่ก่อนผ่าตัด 3 เดือน และหลังผ่าตัดอีก 3 เดือน เพื่อที่จะทำให้การหายของแผลเนี่ยดีขึ้น มีงานวิจัยวัดเลยว่ารอยแดงหลังจากที่ผ่านการผ่าตัดเนี่ยใครหายแดงเร็วกว่ากัน คนไข้ที่สูบบุหรี่เทียบกับกลุ่มไม่สูบ ปรากฏว่ากลุ่มที่ไม่สูบบุหรี่ รอยแดงเนี่ยหายเร็วกว่ากลุ่มที่สูบบุหรี่ ลักษณะหลุมเนี่ยส่วนใหญ่อะจะกว้างแล้วลึก และจำนวนหลุมจะเยอะมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าก็อันตรายไม่ได้น้อยกว่าบุหรี่ปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะรักษาแผลเป็น เราอยากสู้กับแผลเป็น เราอยากสร้างเนื้อเยื่อใหม่ ก็ต้องช่วยกันงดบุหรี่นะคะ